ก็ท่านสอนว่าอยู่กับข้า แล้วเองจะคิดออกเองจะทำอะไร
อ๋อไม่ใช่ว่าที่หลวงตาทำเพราะว่าหลวงปู่สั่งให้หลวงตาทำ
ไม่ หลวงพ่อไม่เคยสั่งให้ใครทำ
ครับ
แต่ถ้าอยากสร้างบารมี อธิษฐานขอท่านนะ ท่านช่วยฮะ แต่ต้องอยู่กับท่านนะ เราไม่เคยทำและไม่เคยมีข้อมูลอะไรจะเป็นธุรกิจทางโลกก็เหมือนกัน จะเป็นการสร้างบารมีเหมือนกัน คนในแผ่นดินโลกเนี่ยวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหมดเนี่ยท่านบอก นึกถึงท่านพร้อมกันเนี่ยบารมีท่านนิดเดียวเลยท่าน มานิดเดียวด้วย
อืม
ในยุคนี้เนี่ยไม่มีใครทำได้ท่านบอกนอกจากข้า ไอ้เปลี่ยนภพภูมิส่งวิญญาณไม่มีใครทำได้ หลวงตาเชื่อ เพราะอยู่กับท่านมาสิบกว่าปี กลัวจะ เจาะถามท่านที่จะเรื่องละเรื่องได้เนี่ยกลัวจะเอามา ทำตัวเองได้โอ้ต้องใช้เวลาเที่ยวไปเที่ยวมานะ
ครับ แม้แต่เรื่องพวกธุรกิจทางโลกที่หลวงตาบอกถ้าเราสวดมนต์แล้วเราจะคิดออกว่าจะทำธุรกิจอะไรดีแบบไหนดี
ได้เลย ได้ ต้องหนึ่งเดียวนะท่านบอก ต้องอยู่กับข้าหนึ่งเดียว
อืม
อย่าเปลี่ยนคลื่นโดยเด็ดขาด
จะเปลี่ยนคลื่นหมายความว่ายังไง
ก็ไปนึกถึงองค์อื่นไง
อ๋อ
อย่าเปลี่ยนคลื่นไง
อ๋อเหมือนคล้ายๆว่านอกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง
<laughs> นอกใจนอกใจหลวงปู่นะ
หลวงตาตั้งให้อยู่กับท่านนะเวลานอนหลวงตาไปวัดสแกทุกคืน
<laughs> อ๋อ
เวลานอนปั๊บไปนั่งต่อหน้าท่านนะ แต่คุณนอนอยู่บ้านนะแล้วก็สวดมนต์พุทธังสรณังก็หลับไป บางวันก็ฝันไปนั่งอยู่ตรงนั้นบางวันก็ไม่ฝัน
ครับ แต่วันนี้หลวงตาไปจริงๆเลยฮะ
ไปฮะ
<laughs>
ไปเจอพวกกัน
อืมชื่อ
โกแก่เลยยายปนี เขาวัดพร้อมกันเลย ยายปนีอยู่ตั้งแต่สาวอ่ะ ส่งปิ่นโตให้หลวงพ่อทุกวัน
ครับ
จริงๆหลวงพ่อไปแล้วแกก็ส่งทุกวันอีกแหละ
โอ้โห
แกนั่งอยู่ไม่เห็นเหรอ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ก็แซวหลวงตาด้วย
<laughs> เข้าวัดพร้อมๆกัน ก่อน แฟนแกก็เสียแล้วก็อยู่คนเดียว
<laughs> ครับ
อยู่กับลูกอยู่กับหลาน ลองคิดดูแกมีความเพียรขนาดไหน แกมีหนึ่งเดียวเลย
หนึ่งเดียวของแท้เลยฮะ
โอ้ของแท้ๆเลย <laughs> ตอนทุกวันนี้แกก็เอาปิโตให้หลวงพ่อทุกวันนะ พอพอจะเที่ยงแกก็เอามากิน
โอ้
ถวายท่านแล้วแกก็เอามากินทุกวัน
สุดยอดนะฮะ
ถ้าไปแล้วก็จะเจอแกนะ
ครับ
ถ้าคนเยอะแกก็จะไปหลบข้างในนู่น
คนที่เขาไม่มีที่พึ่งทางใจนี่เขาจะเป็นยังไงครับหลวงตา
ก็หาที่พึ่งดี หาที่พึ่งทางใจดิ ถ้าตู้จะพึ่งใครอ่ะ
สมมติว่าคนที่เขาไม่รู้ว่าว่าที่ว่าเขาไม่มีที่พึ่งทางใจฮะ ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งอะไรนะฮะ
อืม มันพูดยากจะไปพึ่งพระสมัยนี้ก็ต้องดูก่อนนะ
ครับ
พึ่งใครพึ่งพ่อแม่ก็ไม่ได้แต่ถ้าพึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็จะดูแลเราตั้งแต่บัดนี้ไปถึงนู่นภพชาตินู่นนะ เพราะท่านยังเกิดเกิดตายตายกับเรา แต่ถ้าเราพึ่งพระอรหันต์นะ ท่าน ไม่เกิดแล้วท่านก็ไม่ยุ่งกับเราแล้ว โอ้ท่านไม่เกิดแล้วท่านไม่ยุ่งอะไรกับเรา ไม่เห็นว่าหลวงพี่องค์นั้นนะ ตอนที่หลวงพ่อเนี่ยท่านยังอยู่เนี่ยโอ้ขออะไรก็ได้มาได้หมดเลย
อ๋อใช่ครับ
พอท่านไปแล้วปิดสนิทเลย ขายไม่ออก ต้องย้อนมาที่หลวงปู่ทวดนี่พอย้อนมาหลวงปู่ทวดเอามาแล้วตอนนี้
อืม
พอคลื่นมันตัดนะ
ครับ
คลื่นรวมอ่ะบารมีรวมแล้ว ท่านไม่สนใจแล้วท่านเป็น ปัจจุบันกรรม
ครับ
เป็นแก้วแล้วลูกเป็นแก้วแล้วไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นปัจจุบันคือไม่เกิดอ่ะ แล้วท่านจะช่วยเราไหม
ครับ
ตัวใครตัวมันกันแล้วกัน
โอ
แต่โพธิสัตว์ช่วยนะ
้ แล้วเราจะไปหาพระโพธิสัตว์จากไหนหรือจะดูยังไงว่าพระองค์ไหนเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะ
ไม่ยากหรอก องค์องค์ไหนพอ พอสิ้นชีวิตแล้ววัดนั่นก็คนเยอะๆนั่นใช่ คนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นใช่ นั่นคือวัดโพธิสัตว์ ถ้าวัดไหน <laughs> ท่านเสียแล้วก็เริ่มล้างไปเรื่อยๆแล้วนั่นคือพระที่ไม่เกิด
ครับ
วัดที่ไม่เกิด สังเกตดู ไม่เชื่อก็ลองดูไปวัดหลวงปู่มั่นว่าหลวงปู่แหวนไปดูเถอะ ไม่มีใครเข้าไปเลย เพราะท่านไปแล้วไง แต่ไปดูวัดสแกในตอนเนี้ย วัดหลวงพ่อปานไปดูตอนนี้ คนยังกระนอนน่ะ เพราะขออะไรได้ไง ไม่ใช่ทำท่านทำไม่ได้นะบริวารท่านเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
ที่รออยู่ ชั้นเทวดาหรือพรหม ประมาณได้ที่ไหนไม่นับมนุษย์นะ ไปหาท่านเนี่ย เขาไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก เขาช่วยได้เขาก็ช่วยนะ
ที่ขอได้เพราะว่าบุญบารมีท่านยังอยู่บนโลกนี้ยังไม่ได้รวมไปนิพพาน
ใช่ ยังไม่ได้รวม
ครับ อืม
ยังไม่ได้รวม คือรวมคือไม่เกินแหละ
ครับ
เหมือนเรามีธุรกิจเยอะแยะแหละ เรารวมมามันก็ ธุรกิจเราก็ไม่ไม่ไปแล้วไง คือเราเลิกกิจการแล้วไง ซื้อก็ไม่มีขายแล้ว
ครับ
เลิกกิจการแล้ว
ที่บ้านมีรูปภาพคนเสียชีวิตเยอะนะหลวงตาเวลาเราสวดมนต์นะฮะมันจะไปถึง
ไปหมดแหละ
ตามรูปนั้นไหมฮะ
ไป ยกเว้นเกิด เนื้ออยู่ข้างล่างตรงนั้นไปหมดอ่ะ
และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าญาติเราคนไหนยังอยู่คนไหนไปแล้วคนไหน
ไม่เห็นยากเลย ใครยังอยู่มาสื่อสื่อสื่อสารให้ให้รู้ด้วยนะจ๊ะ ถ้างั้นไม่แผ่นะว่างั้น
อ๋อ
ทำไมไม่บอกล่ะ
ครับ
ไม่เห็นยากเลย
อื
เขาจะเข้าฝันมั่งโน่นนี่นั่นมั่งแหละ
ม ครับ หลายคนที่สวดมนต์และชอบฝันเห็นคนที่เสียไปแล้วอะไรเงี้ย
ถูก สวดมนต์แล้วก็ต้องพิจารณาหลวงพ่อท่านบอก
ครับ
มันดีก็ต้องสวด
อืม
สวดแล้วต้องมาเป็นประโยชน์
เมื่อกี้สวดมนต์แล้วเขาบอกว่ามีคนเห็นแวบๆว่าเห็นเราทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ
อ้าว สวดมนต์เราก็ทรงเครื่องอยู่แล้ว ก็เราเป็นจักรพรรดินะ
โอ้
พอเราสวดเบาๆนะ เทวดามันก็เห็นเราก็เท่อะ
ครับ
เท่ในหมู่ผีนะ
อ๋อ
มนุษย์มองไม่เห็น
ครับ
ไม่เชื่อก็ลองสวดไปเรื่อยๆแหละเวลาไปหาครูบาอาจารย์ไหนที่เขามีความรู้พิเศษนะใครก็ตามเถอะ เขาจะทักเราเอ้ยทรงเครื่องเนี่ยสวยนี่
อืม <laughs> เครื่องทรงมาจากไหนอ่ะ
บุญเราไง
บุญเราอ่ะ
ที่เราสวดอยู่เนี่ย
อืม
พอไม่สวดมันก็ไม่ทรงล่ะ
เครื่องหาย
เครื่องถ้าโกรธมันก็เป็นยักษ์แล้ว
โอ้
วันหนึ่งอารมณ์ไหนก็เป็นอย่างนั้นแหละ
วันหนึ่งเราเป็นหลายภพภูมินะ
ถ้าถ้าทรงอารมณ์ให้ดีมันก็จะทรงเครื่องตลอดอะ
โอ้
มนุษย์นี่ไม่เข้าใจ ลมหายใจเข้าออกคือกรรมนะ
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทางโลกกรรมทางธรรม กรรมทางเนี่ยแล้วแต่เราเนี่ย วันๆเนี่ยเรานึกอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นก็คือกรรม
อืม
เวลาตายไปก็ย้อนแล้ว
ครับ
เวลาออกจากร่างก็ย้อน ย้อน ความรู้สึกคือคือกรรมที่เราทำไว้ในโลกนะ มันย้อนนะมันมันย้อนอารมณ์ไหนแค่เอง ถ้าชินอารมณ์ไหนมันก็ย้อนอารมณ์นั่น ถ้าเราไม่สวดมนต์ภาวนานะไม่ทำกรรมฐานนะ <laughs> อย่าลืมว่า ธาตุทั้งสี่มันเนี่ย มันป่วยมันเป็นโรค มันแก่ มันเป็นมีของมีพิษ มันบีบให้จิตเราออก มันบีบเราออก เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเราไม่ฝึกละ ถ้า อารมณ์เป็นทุกข์ล่ะ ออกจากร่างแล้วมันก็ทุกข์อ่ะ มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เพราะไม่มีธาตุให้เปลี่ยน
ครับ
สมัยที่หลวงตาฝึก ท่านให้ไปฝึกตามโรงพยาบาลห้องดับจิตนะ เวลามันออกนะมันเข้าเข้าออกออกมันเข้าไปบัง ควบคุมมันไม่ไม่ได้อะเพราะมันแบนแต่แต่แล้วไง ไม่ได้ออกเข้าเข้าออกออก แล้วมันจะไปไหนอ่ะ มันก็เป็นสัมภเวสีอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ อยู่ในที่มันตายนั่นแหละ หรืออยู่ที่วัดนั่นแหละนี่รอเกิด รออายุ ตามอายุไขถ้ามันเหลือสิบก็คูณห้าสิบเข้าไป นับอายุทิพย์ เป็นหลายร้อยปีนะ ถ้าตายอายุยังเหลือ <laughs> ถ้างั้นโลกวิญญาณมันเป็นเป็นทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์ มันมีอารมณ์เดียวฉะนั้น ฝึกไว้เถอะเตรียมตัวตาย นึกเสียว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอก ที่มันโยโย่อยู่ไม่รู้ มันจะอยู่ได้เหรอทุกคนอยู่ได้ไม่เกินร้อยปีสักคนหรอก เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตายอยู่นี่ ฝึกให้มันรู้ฝึกให้มันเข้าใจ จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเออ ชาติหน้าจะไปไหนดีนะชาติที่แล้วเกิดยังไงอะไรพวกเนี้ย ฝึกเองเห็นเอง เนี่ยเวลาพระสร้างเองห้อยเอง อ้าวสมัยหลวงพ่ออยู่ พวกเราก็สร้างพระกับท่านนั่นแหละ ไปวัดข้างหลังก็มีสร้างพระ <laughs> เราก็สร้างเองแล้วก็ไปเลี่ยมห้อยเอง จริงๆ
ครับได้เวลานะฮะ